คนคนที่ทำมาหากินเกี่ยวกับไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาคนนี้สวมหมวกไอ้โม่งพาผมมาดูครับ
มาเรียนแบบพระมหากษัตริย์ภาพ
โอ้ครับครับครับอันนี้วิธีการหาเงินแบบแผนใหม่เนาะครับเนาะ คือคนเราไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาเนาะ ครับ ไม่บ้าทำกินเนาะ เออว่ามา ท่านทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้วครับ
ทำมาสองปีแล้วครับ
ทำมาสองปีได้เงินให้เมียหมดมีเงินฝากเป็นแสนแต่ผัวอดอยากใช่ไหมครับ
ผัวหางานยาก
<laughs>
ผัวหายากไม่ใช่ผัวอดอยาก
ผัวหายากนี่เมียได้ผัวดีเนาะตอนนั้นเนาะ
เรียนแบบบรรพบุรุษครับผม
ครับได้ลูกน้องมาจากไหนครับเนี่ย
ลูกน้องได้มาจากพึ่งพิมาย
โอ้นามสกุลพึ่งพิมายครับ
สกุลพึ่งพิมาย พ่อรัชกาลที่สามบังคับให้มีนามสกุล
มี เอา เอาว่าไป
เลยตั้งชื่อให้
ที่ทำงานนี้มาจะทำตลอดไปหรือทำวันเดียว
พึ่งพิมาย ทำตลอดไป
หรือทำวันเดียว
ทำตลอดไปขอรับ
เอาถ้าทำแล้วให้สัญญาต่อเน็ตแล้วเนาะ
ให้สัญญาแล้ว
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ